ตอนนี้หิมะลงอย่างหนักเลย เราจะทำยังไง ดีนะเนี่ยไม่ได้ไปทำงาน ดู มันเยอะมากเลย เป็นกองเป็นกอง นี่หน้าบ้านนะเนี่ย บันไดลงอย่างขนาดนี้เลย โอ้ย ดูเป็นกองเป็นกอง โอ้ย เดี๋ยวต้องเอาอาหารให้นก นกไม่มีอะไรจะกิน ดูมันตกขนาดหนักเลย อันนี้ก็คือหน้าบ้าน <laughs> กองเป็นกองเลย ตกมาก เปิดประตูออกไม่ได้ นี่รถกำลังจะจมอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยว น้ำแข็งใส น้ำแดงมากินกับน้ำเขียวน่าจะอร่อยอยู่